ดังนั้นธาตุเหล่านี้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย เป็นสิ่งที่พระองค์เนี่ยให้ปล่อยวาง มันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์เป็นที่ตั้งของความพอใจนั่นเอง เพราะนั้นก็ อยากให้เราไปทบทวน นะ ลองอ่านก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ข้อธรรมไป นะ แล้วก็ทบทวน สังโยชน์ที่เรา เจอสำคัญสำคัญ นะ ก็คือประเด็นเนี้ยสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ย สังโยชน์ที่ได้มาซึ่งชาติสังโยชน์ที่ได้มาซึ่งภพเนี่ย สำคัญมากซึ่ง ทำให้เรา ง่ายต่อการประพฤติปฏิบัติ และเข้าใจมรรควิธีของพระศาสดาได้ ได้ดีขึ้นว่า ทำไมพระองค์สอนอย่างนี้ เพราะอะไร การแบ่งกลุ่มสังโยชน์อีกแบบหนึ่งที่ เราก็คงจะทราบกันแล้วก็คือ เรื่องของกามโยคะกับ ภวโยคะ นี้ก็เป็นอีกสองสังโยชน์ ที่ถ้า ยังละไม่ได้ก็เป็นอาคามี กลับมาสู่ทุกขติอีกแน่นอน แต่ถ้าละ กามโยคะหรือกามฉันทะหรือกามราคะเนี่ยได้เนี่ยเครื่องผูกคือกามเนี่ย ก็เป็นอนาคามีเลย เกิดอีกคราวเดียว ปรินิพพาน และถ้าละ ภวะโยคะได้ก็ เข้าถึงความเป็นอรหันต์เลย จับสองสังโยชน์นี้ก็ได้ ซึ่งสองสังโยชน์นี้ก็ใช้หลักการเดียวกันคือละนันทิเหมือนเดิม ดังนั้นอานาปานสติ การละนันทิ ครอบคลุมหมด ทุกเรื่อง ครอบคลุมทุกเรื่อง ครอบคลุมทุก สังโยชน์ครอบคลุมทุกกิเลสทุกชนิด อดทนทำไปอดทนทำไปอดทนละนันทิไป อดทนที่จะตั้งจิตไว้ในกายเอาจิตตั้งไว้ที่กายที่กายที่กายเรื่อยๆ เราจะเห็นการพัฒนาของการละสังโยชน์ของเราเอง และที่สุดของ ของการละวาง นั่นคือ เราก็สามารถที่จะได้ความเป็นอรหันต์ ดับเย็นความทุกข์ทั้งหมดไม่มีอะไรที่จะทำให้เราทุกข์ได้ และเราจะไม่หวั่นไหวต่อความตาย ความแก่ความเจ็บความตายที่จะมาเยือน เราจะสังเกตเห็นว่า อุบาสกอุบาสิกาหลายคนที่ ได้ผ่านการฝึกฝนมาในช่วงหลังนี้เราจะเห็นบ่อย ที่เขาไม่สะทกสะท้านต่อ ความตายที่เขากำลังได้รับ สามารถที่จะ มีสรณะ แล้วก็ต่อสู้ต่อ ความเจ็บปวด และความตายที่กำลังมาถึง หลายคน ไม่รับการรักษาจากหมอ นะ พอถึงเวลาที่ ก็รักษามาพอสมควรแล้วพอละ นะ ก็วางละ ไม่เอาละ นะ ก็ตายอย่างสงบ และด้วยผักคุณสูตร ก็เป็นการตอกย้ำอีก ถึงความชัดเจนในการที่ละสังโยชน์ ห้าเบื้องต่ำ สิ่งเหล่านี้เป็น คุณูปการที่ยิ่งใหญ่ ที่พระศาสดาเนี่ย ได้มอบให้ไว้กับพวกเรา ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่านี้แล้ว ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่ เอาชนะสงคราม ของสังสารวัฏนี้ได้ คือการเอาชนะความแก่ความเจ็บความตายมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ว่าเราจะได้อะไรมาในโลกนี้ต้องเสียไปทั้งสิ้น แต่ถ้าเราได้การละสังโยชน์มาเนี่ย นั่นคือ สิ่งถาวรที่เราจะได้ ความถาวรเนี่ยผมเรียกว่าอมตะ คือความไม่ตาย มันคุ้มค่ากับการที่เราจะ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาแลก เพื่อให้ได้ความเป็นอมตะ ดังนั้นนักปฏิบัติ เราก็จะมีความ ต้องมี การดำรงความ มุ่งหมายความตั้งมั่น ว่าในชีวิตเราจะทำอะไร เป้าหมายสุดท้ายของชีวิตคืออะไร มาปฏิบัติมาทำมาเพื่ออะไร มาบวชเป็นภิกขุในธรรมวินัยมาเพื่ออะไร มาสู่ธรรมวินัยของพระศาสดาเพื่ออะไร พพิจารณาให้ชัดให้ดี และชีวิตนี้เราจะเอาอะไร ถ้าเราพิจารณาอย่างแยบคายแล้วเนี่ย สิ่งที่พระศาสดาตรัสไว้เนี่ยถูกทุกเรื่อง เอาอะไรไม่ได้เลยในโลกนี้ สิ่งที่ได้มาสิ่งที่เราเอามากำลังจะเสียไปทั้งสิ้น กำลังจะหมดไป แล้วในชีวิตควรจะได้อะไรนี่แหละ ข้อธรรมของพระศาสดา การประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ จะประพฤติธรรมก็ต้องมีข้อมูล ที่ถูกต้อง คำที่ออกจากพระโอษฐ์พระองค์พุทธวจนะ ดังนั้นให้เราพิจารณา ชีวิตของเราให้ดีแล้วเราจะรู้ว่า พุทธวจนะหรือคำของ พระผู้มีพระภาคเนี่ย คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตที่เรา ต้องได้สิ่งเหล่านี้มา นำมาปฏิบัติ พิจารณาใคร่ครวญ และเข้าถึงธรรมนี้ให้ได้ ซึ่งวันนี้ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากเกิน เกินความสามารถของพวกเราแล้ว ข้อธรรมต่างๆถูกเปิดออกมาชัดเจน ง่ายต่อการประพฤติปฏิบัติมาก อีกประเด็นหนึ่งที่เรา เราควรตระหนักไว้เหมือนกันเรื่องของปกุณสูตร ก็ ลองคิดดูนะว่า ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ ไม่ชูประเด็นนี้เป็น ประเด็นหลักประเด็นสำคัญว่า เธอไม่ต้องทำอะไรละฟังอันเนี้ย หลุดพ้นได้เลยแน่นอน ซึ่งได้แน่นอนจริงๆ แต่ทำไม หนึ่ง อะไรจะรับประกันได้ว่า เราจะได้ฟัง ในช่วงตอนเราตาย หรือเราจะตายในสภาพที่ มีคนเปิดให้ฟัง อันนี้รับประกันไม่ได้เลย แต่เราเห็นอ่ะคนฟัง อินทรีย์ผ่องใสกันทุกคนมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หนึ่งทำให้เราชะล่าใจไปไหมประมาทไหมนี่ นี่มุมหนึ่งนะ หรือเราจะคิดว่า เราคงได้ฟัง แต่คนที่ไม่ได้ฟังก็เยอะเหมือนกัน เราลองดูถ้าเราประสบอุบัติเหตุในแบบที่ไม่มีโอกาส เครื่องบินระเบิดทั้งลำนี่ไม่มีใครมาเปิดให้เราแล้วไปเรือเรือจมในทะเลในแม่น้ำไม่มีใครเปิดแล้ว สภาพเหล่านี้เราเลือกไม่ได้ เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ คือที่บอกเนี่ยก็คืออยากให้เราพึ่งตัวเอง อย่ามั่นใจว่าจะมีคนเปิดให้เราฟัง หรือเราจะได้สถานะนั้นมันไม่แน่ และอย่างหนึ่งถ้าเรามองว่ามันมันง่ายอย่างนั้นเนี่ย มันก็จะไม่มีคนมาทำความเพียรปรารภความเพียร ไม่มีใครมาใส่ใจข้อธรรมชั้นลึกของพระองค์ ไม่ไม่มีใครมาใส่ใจที่จะ ทำข้อวัดปฏิบัติต่างๆก็จะทำให้ข้อวัดปฏิบัติเนี่ย มันอันตรธาน ข้อธรรมก็จะอันตรธานสูญหายไป อย่างรวดเร็วเหมือนกัน เพราะทุกคนก็จะเอาง่ายเข้าว่าไม่มีใครอยากลำบาก ได้จริง โอเคยุคพวกเราได้ ในศาลานี้ได้กันหมด นะ แต่ไม่มีคน เข้าใจและสืบทอดพระธรรมต่อ เพราะทุกคนทุกคนก็จะเอาง่ายหมดเลย ก็เลยมองประเด็นนี้ว่าอืม ความอัศจรรย์อนุสาสนีปาฏิหาริย์ตรงนี้ของผู้เจ้าเนี่ยผู้เจ้าก็ ชูมากไม่ได้ ชูมากก็เป็นปัญหา ไม่ชูเลยก็เสียโอกาสกับคนที่จะมีโอกาสได้ เพราะนั้นตรงนี้เราก็ ดูความ พอดีพองามละกัน นะ เพราะ จะยัง สาวกให้เกิดความประมาทแน่นอน นะ แต่ไม่บอกก็จะเสียโอกาส พวกที่ ตายตายไปเนี่ยที่รอดเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไม่ ไม่ให้ตรงนี้เข้าไปเนี่ย เขาเสียโอกาสแล้ว ไอจะยกประเด็นนี้มาเป็นประเด็นสำคัญสุด ก็จะเป็นปัญหาไม่มีคนสืบทอดข้อธรรม ชั้นลึก ข้อวัดปฏิบัติเพราะมันลำบากไง อันนี้ก็ต้อง เอ่อเรียกว่า ทวงดุลกันให้ดี ทวงดุลกันให้ดีแล้วก็ที่ถ้าเราเรียกว่าแน่ๆ ก็คือพึ่งตัวเองให้ได้นี่แหละ ดีที่สุด พึ่งตัวเองให้ได้ อย่างน้อยหนึ่งพระสูตรนะ ข้อธรรมเดียว เข้าใจข้อธรรมเพียงบทเดียวก็เอาตัวรอดได้แล้ว ไม่เที่ยง นะเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นี่เป็นปฏิปทาเป็นเครื่องมือในการละสังโยชน์ ละนันทิ กายคตาสติอานาปานสติ อันไหนก็ได้หยิบมานะ แล้วก็ฝึกประพฤติปฏิบัติแล้วก็ถ่ายทอดด้วยนะ ช่วยถ่ายทอดด้วย เพราะไม่งั้นจะขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป พระเจ้าพระนามวิปัสสี เป็นอย่างไร นะ พระศาสดาของเราบอกว่าพระองค์ นะ ไม่ได้บัญญัติพระวินัย พระสัทธรรมของพระองค์ก็เลย อันตรธานไปแค่ สองสามชั่วอายุคนหมดแล้ว แต่ไม่บัญญัติ พระองค์พระศาสดาพระองค์วิปัสสีก็ มาจากเหตุอีกเหมือนกันก็มีแต่คนดีหมดนะศีลธรรมดีหมดในยุคนั้นจะเอาอะไรบัญญัติ ก็เป็นเหตุให้ไม่ได้บัญญัติ เมื่อไม่ได้บัญญัติ เพราะคนดีหมด พระองค์ก็ต้องมองแล้วพระสัทธรรมพระองค์อันตรธานเร็วแน่นอน เมื่อเร็วแน่นอนเนี่ย ลักษณะการแสดงธรรมของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็จะกำหนดอินทรีย์ ของสัตว์ แสดงธรรมกับคนจำนวนมากกำหนดอินทรีย์ปุ๊บเลยแล้วก็ ใช้ข้อธรรมที่เหมาะสมกับอินทรีย์ของทุกคนบรรลุหมดเก็บหมด เก็บไปหมดเลย บรรลุธรรม กันหมดในช่วงอายุของพระองค์ แปดหมื่นสี่พัน อายุ แปดหมื่น ปี บวกลบ เก็บหมดเลยทุกครั้งเทศกำหนดอินทรีย์ปุ๊บเก็บหมด แต่รู้แล้วล่ะ สองสามชั่วคนศาสนาหมด แต่พระศาสดาของเราก็ต้องทรงรู้อีกเช่นกัน เกิดมาในยุคที่ศีลธรรมไม่ดีคนไม่ดีเยอะ ต้องบัญญัติวินัย ใช้แบบ พระเจ้าพระนามวิปัสสีไม่ได้ นะเพราะว่าถ้าใช้แบบพระเจ้าวิปัสสี เป็นยังไง ไม่มีคนสืบทอดต่อ นะ ก็ไม่ได้ละ นะ ต้อง บัญญัติวินัย เพื่อให้พระสัทธรรม ยืนยาว นะเพื่อให้พระสัทธรรมยืนยาว ต่อเนื่อง นะ คนที่เกิดมายุคหลังก็จะได้ ได้ประโยชน์ ดังนั้นทุกอย่างเป็นเหตุปัจจัยหมด จะบอกว่าเออทำไมผู้เจ้าพระนามวิปัสสี ไม่บัญญัติวินัยแหมเสียดาย ก็ตามเหตุอีกเช่นกัน เอ๊ะทำไมผู้เจ้าพระนามสมณโคตมะ บัญญัติวินัย นะทำไมไม่ใช้ความสามารถของผู้เจ้าเนี่ยกำหนดอินทรีย์แล้วก็เทศปุ๊บบรรลุกันหมดเลย ทำไมไม่ ชูประเด็นเรื่องผักคุณสูตรนะไม่ต้องทำอะไรวันนี้ก่อนตายฟัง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  รอดแน่สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้น ไม่เอา นะ เพื่อ เพราะพระองค์เห็นความเป็นอนิจจังมันไม่แน่ มันไม่แน่ นะ แต่ละคนสร้างเหตุปัจจัยมาไม่เท่ากัน ไม่กำไม่สามารถกำหนดวันเวลา ตายได้สถานที่ตายก็กำหนดไม่ได้ลักษณะการตาย สิ่งที่แวดล้อมตอนตาย เกิดแวดล้อมด้วยผู้ที่ไม่มีศรัทธาเลยไม่มีใครเปิดให้ฟังแน่นอน ต้องพึ่งตัวเองล้วนๆดังนั้นการพึ่งตัวเองพึ่งตนพึ่งธรรมดีที่สุด ก็เลยฝากบอกไว้ไม่อยากให้ทิ้งการประพฤติปฏิบัติ นะภิกขุเราก็เหมือนกัน บางทีก็เอ้ยรอดแล้วสบายแล้ว นะ ก็อนิจจังอีกเช่นกัน นะ อืม ดังนั้น การที่ตั้งใจปฏิบัติเนี่ยดีที่สุดนะ พึ่งตัวเองดีที่สุด ซึ่งพระเจ้าก็บอกแล้วว่า พึ่งใครไม่ได้บอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ พึ่งใครไม่ได้พึ่งตนพึ่งธรรมดีที่สุด นะ ก่อนเลิกก็อยากจะ ให้พวกเรามา เจริญอานาปานสติกันสักพักหนึ่ง เพื่อให้การรวมของพวกเราวันนี้ นะได้กระทำอย่างที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสคือนั่งนิ่งอย่างอริยะ สองกล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว นะ เราได้ทำกิจสองอย่างนี้ก็ถือว่า สมบูรณ์ นะ สมควรแก่เหตุ ในการที่ เรามาประชุมรวมกัน นานๆมาประชุมรวมกันสักครั้งหนึ่ง เพื่อแสดงความรักความศรัทธาต่อ พระตถาคต อย่างน้อยเราก็ได้ ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติ ชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ ในพระธรรมของพระองค์ ก็ให้เจริญอานาปานสติกัน